เคล็ดลับเลือกมังคุดยังไงให้ได้แต่ขาวอวบอร่อยค่ะ วันนี้นะคะควีนโออยู่ที่สวนของตัวเองนะคะแล้วก็ที่บ้านมีการเก็บมังคุดนะคะ แล้วควีนโออะค่ะเห็นว่ามันสวยมากๆเลยก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะ ว่าวิธีการเลือกเนี่ยเราสังเกตแบบนี้เลยค่ะ ข้อแรกเลยก็คือจะต้องไม่เลือกมังคุดที่มันสีดำมากๆนะคะ เพราะมังคุดสีดำๆเนี่ยค่ะเขาอาจจะผ่านการเก็บมานานแล้วนะคะ กว่าจะเดินทางจากสวนไปถึงตลาดเนี่ยค่ะ อาจจะทำให้มันสุกเกินไปแล้วบางทีเนี่ยมันสุกดำมากๆเนี่ยมันก็จะช้ำมันก็จะแข็งมันเวลาเปิดออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่ขาวทุกลูกก็ได้ค่ะ ข้อ 2 คือมังคุดลูกลายๆอะค่ะ ถ้าเปรียบกับทุเรียนเราก็เหมือนเป็นทุเรียนราดำซึ่งถ้าเป็นมังคุดอยากจะให้เลือกลูกลายๆอะค่ะ เพราะว่าลูกลายๆเนี่ยจริงๆ ถ้าดูข้างนอกเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันสักๆผิวมันไม่สวย มันดูเหมือนไม่น่าจะอร่อยแต่ผ่าออกมา แล้วมันจะขาวอร่อยมากแทบทุกลูกเลยค่ะเนี่ยอย่างที่คุณโอให้ดูรูปนี้นะคะ ก็คือผ่าออกมาแล้วมันก็ขาวแบบนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นใครเจอมังคุดลูกลายเลือกไว้ก่อนค่ะ ข้อที่ 3 ให้ดูตรงหูของมังคุดนะคะ หูมังคุดคืออะไร หูมังคุดก็คือขั้วของเขาเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวนะคะ มันจะเป็นมังคุดที่ยังสดนะคะ ก็คือเดินทางมาจากสวนไม่นานมาก แต่ว่าถ้าเกิดไปซื้อในตลาดแล้วเขาผ่านการเก็บมานานทิ้งไว้นานๆเนี่ยค่ะ หูของเขาเนี่ยมันก็จะสีเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล แต่ว่าถ้าเกิดคุณดูว่าเนี่ยลูกสีดำอ่ะแล้วมังคุดหูมันสีแดงๆอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นมังคุดที่เก็บมานานแล้วหรือเปล่า มันอาจจะไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเอาจริงๆอะค่ะ หูตรงนี้มันก็เหมือนคนนะคะ มันก็จะมีคนขาวคนดำคนอ้วนคนผอม ตรงนี้หูสีแดงของเขาอะแต่ขั้วของเขาสดอยู่ เพราะฉะนั้นลูกนี้กินได้ไม่เป็นไรค่ะ ก็ถือว่าลูกนี้สดอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้า หูตรงนี้มันเป็นสีน้ำตาลแห้งๆไม่ไหม้อันนั้นเนี่ยค่ะ อาจจะเป็นมังคุดนาน ข้อต่อมาก็คือมังคุดลูกเล็กๆเนี่ยคุ้มมากๆเลยควีนโอจะบอกว่าชาวสวนอย่างควีนโอเองเนี่ยค่ะก็จะกินมังคุดลูกเล็กๆ ถ้าเกิดว่าเทียบกันแล้วแบบลูกใหญ่ๆ ลูกเล็ก ๆ แบบนี้นะ เพราะว่าลูกเล็กเนี่ยพอเราปอกออกมาแล้วอ่ะมันก็จะเม็ดเล็ก มันไม่ได้เป็นเม็ดใหญ่กินแล้วไม่ต้องคายทิ้ง บางคนบอกว่าเขาก็กินแล้วเขาก็ไม่ได้คาย แต่ว่าด้วยความที่ควีนโอกินมาตั้งแต่เด็กเนาะมันพอมันสะดุดปากนี่ก็คายทิ้งเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกเล็กๆเนี่ยค่ะกินได้ทั้งลูกเลยค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ เวลาที่เราไปซื้อในตลาดเราก็จะไม่ค่อยเห็นมังคุดที่เป็นสีเขียวๆแบบนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเก็บจากสวนสดๆเลยเนี่ยมันจะเก็บได้ตั้งแต่ตอนที่ลูกเขามันเริ่มขึ้นสีอะค่ะ ก็คือเป็นแต้มสีแดงๆ ไม่ได้เอาปากกาไปแต้มนะคะ บางที่ก็เรียกขึ้นแต้ม บางที่ก็เรียกเป็นสีเลือด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณสามารถสั่งซื้อที่สวนนะคะ แล้วมันจะมีลูกที่มันติดอมส้มอะไรไปอย่างนี้บ้าง อันนี้สดมากๆเลยค่ะ เพราะจริงๆนะคะ ในการที่จะทานมังคุดเนี่ยค่ะ ถ้าเด็ดจากสวนอย่างที่คุณโอให้ดูในรูปเนี่ยค่ะ มันก็จะมี หลายระดับความสุกเลยค่ะ ตั้งแต่สีเขียว ตั้งแต่ เป็นแต้มขึ้นแต้มนิดหน่อย เป็นสี ช้ำเลือดช้ำหนอง เป็นสีอมชมพู เป็นสีอมม่วง เป็นสีม่วง เป็นจนถึงสีดำอะค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อไปแล้วสามารถเจอมังคุดที่ยังเป็นสีอมม่วงอยู่อะค่ะ ถ้าเป็นสีอมม่วงแบบนี้นะคะ ยังไม่ได้ดำปิ๊ดปี อันเนี้ยน่าทานมากๆ แล้วอร่อยมากๆด้วย แต่ถ้าใครไปตลาดแล้วก็ไม่เห็นมีมังคุดอย่างที่ควีนโอบอกเลยเนี่ยค่ะ อยากที่จะทานมังคุดอร่อยอร่อยสดๆ จากสวนแบบนี้ค่ะควีนโอก็ขายนะคะ วันนี้ค่ะยกสวนมังคุดของตัวเองขึ้นมาขายบนออนไลน์อะค่ะ มีอยู่ 2 ขนาดค่ะ ขนาดแรกคือ 5 กิโล 600 บาท ขนาดที่ 2 คือ 10 กิโล 1,050 บาท อันนี้จะเป็นรวมค่ากล่องรวมค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศเป็นราคานี้ราคาเดียวเลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทักมาที่ ไลน์แอด @queenoh QUEENOH บอกมาเลยค่ะว่าจะเอากล่องไหนไซส์อะไรอะค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงควีนโอจะให้ทีมงานตอบกลับไป แต่ย้ำนิดเดียวนะคะว่าให้ติดต่อมาที่ ไลน์แอด @queenoh อย่างเดียวเลยค่ะ อย่าไปโอนชื่ออื่นนะคะควีนโอชื่อมาริกาเพราะๆอะค่ะ อันนี้ก็คือบอกกันไปนี่ถ้าเจอโอนชื่ออื่น เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงที่ชื่ออื่น อันนั้นมิจฉาชีพแน่นอนค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครอยากทานมังคุดทักมาค่ะ บ๊ายบาย ขอชิมมาอ่ะ มาดูใกล้ๆกันเลย ลูกนี้ นี่ นี่ค่ะ สวยไหม ขาวอวบ ใจละลายละลายละลาย